สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น ไซส์ขนาด 60 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ในตำบลแสนสุขอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยทำเลดีมากๆเลยนะคะ อยู่โซนเลี่ยงเมืองหนองมน สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ จะวิ่งตัดจากถนนข้าวหลามก็ไม่ไกล หรือจะมาทางถนนเส้นเลี่ยงเมืองเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยค่ะ บรรยากาศภายในโครงการนะคะ เงียบสงบน่าอยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ และน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะสำหรับสภาพบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านที่สภาพดี มีการเก็บงาน มีการรีโนเวทเก็บความเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมอยู่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณโรงรถของบ้านหลังนี้นะคะ ปัจจุบันรองรับการจอดรถได้1คันค่ะ แต่หากคุณลูกค้ามีรถยนต์2คัน ก็มีพื้นที่เพียงพอนะคะ ในการที่จะรีโนเวทขยายต่อเติมโรงจอดรถออกไปให้รองรับการจอด2คันได้ค่ะ บ้านหลังนี้เดินได้รอบบ้านเลยนะคะ สามารถจัดสวนทั้งตรงบริเวณด้านข้างบ้าน และตรงบริเวณมุมหน้าบ้านค่ะ มุมนี้เป็นมุมสวนตรงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ ก็จะปูหญ้าหรือปลูกต้นไม้ชิคๆเอาไว้รับลมเย็นๆหน้าบ้านนะคะ บ้านหันออกทิศเหนือทำให้หน้าบ้านไม่ร้อนด้วยค่ะ ประตูบ้านก็จะเป็นประตูสไลด์บานใหญ่นะคะ เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ ภายในบ้านฝ้าเพดานสูงนะคะ แล้วก็ทาสีด้วยโทนสีขาว ก็จะให้ความโปร่งโล่งสบายดูบ้านกว้างนะคะ สำหรับโซนห้องโถงของบ้านนะคะ ในโซน Living Room เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยกระจกหน้าต่างบานใหญ่รอบด้านเลยนะคะ ยิ่งเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูโฟดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้นค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ห้องโถงเนี่ยโอ่โถงแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าพื้นที่ใช้สอยในส่วนของห้องโถงเนี่ยจัดเต็มค่ะ ส่วนโซนนี้เราอาจจะทำเป็นโซนนั่งทำงาน และขยับมามุมนี้นะคะ ก็เป็นโซน living room นั่งพักผ่อนของบ้านค่ะ โครงสร้างบ้านแข็งแรงมากๆค่ะ มีการลงเสาเข็ม และใช้วัสดุเป็นอิฐแดงทั้งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของบ้านเล่นระดับนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมเป็น Master Bedroom ของบ้านหลังนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้นะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ห้องกว้างน่าอยู่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำในตัวก็จะอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะก็มี partition กั้นแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับห้องนอนที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กของบ้านหลังนี้ค่ะ จะทำเป็นห้องนอนเล็กสำหรับคุณลูก หรือจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะคะ และห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนรองที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ กว้างกว่าห้องนอนเล็กด้านหน้าค่ะ ห้องนี้เป็นห้องครัวนะคะที่มากับโครงการค่ะ หากลูกค้าต้องการต่อเติมด้านหลังมีพื้นที่ในการต่อเติมได้ค่ะ ห้องน้ำกลางของบ้านนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ หากคุณลูกค้ากำลังมองหาบ้านชั้นเดียว ในทำเลโซนเลี่ยงเมืองหนองมน บ้านหลังนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ บรรยากาศของโครงการเงียบสงบน่าอยู่มากๆเลยค่ะ สนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ
สำหรับรายละเอียดแล้วก็ราคานะคะ วันจะขออนุญาตใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปค่ะ สนใจยังไงก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ